สบายใจได้เฟอร์ดินานด์ฟันธงแมนยูจบซีซั่นอันดับต่ำกว่า สอง ทีมนี้แน่นอน เลดเฟอร์ดินานด์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ ชื่อว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีทางจบอันดับเหนือกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์และไบรตันอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้ พวกเขากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อสนับสนุนเขา แดนเอ็ดเวิร์ดเพิ่งจะย้ายเข้ามาและเขายังไม่มีเวลามากนัก เฟอร์ดินานด์กล่าวกับสกายสปอร์ตเขาเอาแต่พูดถึงพัฒนาการอยู่เรื่อย แต่เราก็ยังมองไม่เห็นมันเลย ในตอนนี้แมนยูไนเต็ดไม่ได้เล่นตามมาตรฐาน และพวกเขาก็ยังตกต่ำลงมากจากจุดนั้น ที่พวกเขาเคยอยู่ พวกเขาไม่มีทางจบอันดับเหนือกว่าท็อตแนมหรือแม้แต่ไบรตัน เมื่อเปรียบเทียบกับผลงานของพวกเขาในเวลานี้อย่างแน่นอน พวกเขาต้องการการเปลี่ยนแปลง ทีมของเอริกเทนฮากควานหาชัยชนะไม่เจอเป็นนัดที่ ห้า ติดต่อกัน หลังจากล่าสุดบุกไปเสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ สิบสี่ บนตารางพรีเมียร์ลีก หลังมีเพียง แปด คะแนนเท่านั้นจาก เจ็ด เกม พร้อมผลต่างประตูลบ สาม ครั้งสุดท้ายที่แมนยูไนเต็ดเก็บได้ แปด คะแนน หรือต่ำกว่าจาก เจ็ด นัดแรกในลีก คือย้อนกลับไปฤดูกาล หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงเก้าสิบ เลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ